วันนี้พามาดูการชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งง่ายๆนะคะ ของเกษตรข้างรั้วนะคะ นี่เป็นกิ่งที่มีอายุแล้วนะคะ ที่นำมาชำวัสดุในการชำนะคะ ก็จะชำในขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ นี่เราชำไปเมื่อวันที่ 2 มีนานะคะ อายุได้ 7 วันนะคะ 7 วันก็จะสังเกตดูว่าแต่ละกิ่งนะคะก็จะมีตุ่มยอดขึ้นเล็กๆนะคะ สีเขียวนะคะ บางกิ่งก็จะมีรากอากาศโผล่ขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ก็คืออายุ 7 วันนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีในการชำนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการชำตอป่าอิตาลีนะคะ ตอป่าอิตาลีชำได้ประมาณเข้าสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีรากขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่สังเกตดูที่บางกิ่งนะคะ บางกิ่งก็จะมียอดเล็กๆโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการชำตอป่าอิตาลีค่ะ อายุ 2 สัปดาห์ได้นะคะ นี่ก็รากเริ่มเดินนะคะ แล้วก็มียอดแตกใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งที่มีอายุเยอะหรือว่าเป็นกิ่งที่แก่จัดแล้วนะคะ เราจะชำไว้วันที่ 2 กุมภา68 นะคะ ถึงวันนี้ก็อายุ 1 เดือน 5 วันนะคะ 1 เดือน 5 วันก็เริ่มมียอดแตกใหม่นะคะ ยอดแตกใหม่ เกือบทุกกิ่งนะคะที่ชำนะคะ และที่สำคัญนะคะ อายุ 1 เดือนนะคะ รากคือเริ่มเดินดีมาก รากเดินดีเต็มแก้วเลยนะคะ ทุกกิ่งเลยนะคะ รากจะสวยมากนะคะ นี่ค่ะ รากสวยมาก รากเต็มแก้ว และความแตกต่างนะคะของกิ่งที่แก่จัดนะคะ จะให้ดูความแตกต่างค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกิ่งที่แก่จัดนะคะ ก็จะเริ่มมียอดเล็กๆแตกออกมาใหม่นะคะ ส่วน2กิ่งนี้นะคะ ก็เป็นกิ่งที่ยังไม่แก่จัดนะคะ สังเกตดูการแตกยอดนะคะ การแตกยอดก็คือจะดีกว่ากิ่งที่แก่จัดและนำมาชำนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการชำง่ายๆ ของกิ่งมะเดื่อฝรั่งนะคะ ชำด้วยขุยมะพร้าวนะคะ ช่วงอายุที่ยังไม่ถึงเดือนนะคะ หลังจากที่เราชำไว้ในแก้วแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปอบในถังโฟมนะคะ ปิดฝานะคะ พอได้เวลา1เดือนนะคะ รากเดินดีเต็มแก้วแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำออกจากถังโฟมนะคะ แล้วก็รอดูการเติบโตของกิ่งแต่ละกิ่งนะคะ เป็นวิธีการชำง่ายๆของเกษตรข้างรั้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ